สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอร์ก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ ก็ อันนี้เป็นผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมที่ปลูกไว้นะคะ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นอีกมากมายเลยค่ะ แต่ว่ามันยังไม่โตนะคะ แต่วันนี้ผักชีลาวพร้อมแล้วนะคะสำหรับแกงอ่อมก็ เราไปเก็บผักชีลาวแล้วก็ผัก ต้นหอมนะคะ แล้วก็ไปแกงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูติดมันนะคะ ก็เริ่มต้นจากการ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ เพื่อเตรียมไว้นะคะ หรือใครจะอ่อมใส่เนื้อวัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้เป็นแกงอ่อมแบบ บ้านๆนะคะ พื้นบ้านอีสานบ้านเรานะคะทำขั้นตอนไม่ยุ่งยากเนาะ อันนี้แอร์ก็หั่นเนื้อเตรียมไว้นะคะ พอเราหั่นเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เตรียมหั่นอย่างอื่นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ได้เนื้อหมูแล้วนะคะ ก็ อันนี้จะเป็น มันชื่อว่าซูกินีนะคะ ก็รสชาติก็จะคล้ายๆบวบหรือว่าน้ำเต้าบ้านเรานะคะ ก็ทำการหั่นเลยค่ะ หั่นเตรียมไว้นะคะ อันนี้ลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศข้างนอกก็ฝนตกนิดๆนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่บ้านทำอาหารนะคะ ก็ ที่จริงอยากจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าก็ ลืมมาข้าวค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้อง ได้กินกับข้าวสวยนะคะ กินกับข้าวสวยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชีเก็บสดๆจาก ที่ปลูกไว้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวหอมนะคะ หัวหอม อันนี้เป็นหัวหอมใหญ่เนาะ แต่ว่าแอร์เอามากินแบบ มันต้นมันยังอ่อนอยู่ก็เอามาใส่แกงอ่อมค่ะ ปกติที่นี่เขาจะปลูกหัวหอม แล้วกินหัวมันนะคะ กินหัวหอมนะคะ อันนี้เอามาใส่ก็อร่อยดีค่ะ ใส่แค่ต้นสองต้นก็ได้เยอะแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นเนื้อนะคะ ผักชีหอม ซูกินี่แล้วก็มีกะหล่ำปีนิดนึงนะคะแกงใส่กะหล่ำปีด้วย จากนั้นเราก็โขลก พริก กระเทียมนะคะ ที่จริงก็ต้องมีตะไคร้ด้วยนะคะ แต่พอดีว่าไม่มีตะไคร้ก็เลย ไม่ได้ใส่นะคะ ทีนี้เราก็ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อเอาเนื้อลงนะคะ เอาเนื้อลงตามด้วยพริกกับกระเทียมนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ เหยาะน้ำนิดนึงนะคะ เหยาะน้ำเปล่าลงไปนิดนึง ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำปลาร้าลงไปช้อนหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ คนค่ะ คนคั่วให้เนื้อสุกจนรู้สึกจนน้ำงวดลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันหอมๆเกรียมๆนะคะ หอม พริกกระเทียมแล้วก็หอมปลาร้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ คั่วไปสักพัก พริกที่เราใส่ไปก็จะออก แตกมันออกแดงๆแล้วนะคะ ค่ะ คั่วไปให้ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เติมพอประมาณ พอเราเติมผักลงไป น้ำจากผักมันก็จะออกมาอีกค่ะ อันนี้เราทำแกงอ่อมนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ก็ตั้งไฟให้น้ำเดือดสักพัก จากนั้นเราก็ใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ใส่ ซูกินีลงไปก่อน หรือว่าบวบหรือว่าน้ำเต้านะคะ รสชาติคล้ายๆกัน ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีต้นหอม คนให้ผักยุบนิดนึงนะคะ เราจะใส่ผักชีทีหลังนะคะ เพราะว่าผักชีมัน เปื่อยง่ายนะคะ ปิดฝาไว้สัก 3 นาทีค่ะ นี่ค่ะ ผักเริ่มยุบแล้ว กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไป เป็นผัก อันสุดท้ายเลยค่ะ อันนี้คนให้เข้ากันนะคะ ลองชิมดูก่อนค่ะ เพราะว่าเราเติมน้ำปลาร้าไปแล้วเนาะช้อนหนึ่ง แต่มันก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เค็มพอนะคะ เราก็เติมน้ำปลาลงไปช้อนหนึ่ง ปลาร้าลงไป1ช้อนนะคะ คนให้เข้ากันเนาะ จากนั้นก็ชิมอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งให้เดือดนะคะ เราก็จะได้นี่ค่ะ แกงอ่อมหมูนะคะ ครั้งนี้แอร์ทำแกงอ่อมหมูใส่ผักชีลาว ใส่กะหล่ำปี แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้นึกถึงเวลาไปกินที่งานนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง The Air Channel หน่อยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ กับบรรยากาศฝนตกข้างนอกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ